เด้อ มื้อวานเลื่อย อืม มื้อวานฟันฟืนเลื่อยฟืน มื้อนี้มาเก็บฟืนเอาไว้เนาะค่ะเนาะ เก็บใส่ถุงปุ๋ยเนาะพี่น้อง อืม ผึ่งให้แห้งแล้วเอาไว้บัดนี้ อืม ใส่ถุงปุ๋ยไว้พี่น้อง มึงดู เฮ็ดดีดีว่ะ อืม ใหญ่ๆ อืม นี่พี่น้อง เก็บใส่ถุงปุ๋ยไว้ เอาไปเลี้ยนไว้ เลี้ยนไว้ อืม ถ้านึ่งถ้าต้ม อืม มึงดูพี่น้อง ดังฟืนดังไฟก็ใช้ฟืน แก๊สมันแพงพี่น้อง แก๊สแพง แก๊สแพง จ้า แก๊สแพงก็เลยหันมาใช้ฟืนตัวบัดนี้ เนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ วิถีชีวิตอีสานบ้านนอกเราก็จั่งซี้แหละ อืม จ้ะ อืม อยู่ในเมืองในกรุงใช้ฟืนบ่ได้เด้ มันควัน อืม อันนี้อยู่วิถีบ้านนอก วิถีภาคคนอีสานของเราต้องใช้ฟืนไปนำเนาะค่ะเนาะ ใช้แก๊สไปนำ ใช้ฟืนไปนำ อืม ต้มไก่คันใช้แก๊สมันก็บ่แซ่บคือต้มฟืน ใช้ฟืนเด้ ใช้ฟืนต้มไก่แกงไก่ก็แซ่บแซ่บ <laughs> มาเอาเด้อ มาเอานำแม่ปองผู้ใดบ่มีฟืน <laughs> มาเอา มาเอาจ้ะ อืม ฟืนไม่อึดไม่อยาก เอามาจากหัวนา มาจากนา มาเด้อค่ะ มาเด้อ อืม บ่ต้องได้ไปซื้อไปเอาของผู้ใดอยู่หัวนาก็บ่อึด อืม พี่น้อง ค่ะเนาะ อืม ตาดาวเราเก็บ เราเป็นผู้เลื่อย เราก็เป็นผู้เก็บตัว เราบ่ได้บอกเราเลื่อย <laughs> อืม เพิ่นจะบอกเราฟัน อืม จั่งซี้ล่ะพี่น้อง อืม ค่อยๆเก็บตา อืม ดูพี่น้อง อืม ค่อยๆเก็บไป อืม กับฟันก็เมื่อยไปแรงแล้ว นี่พี่น้อง อืม ซี้ล่ะ ชีวิตชาวนา วิถีชนบท วิถีชาวบ้าน ต้องกินฟืนกินไม้ อืม เบิดแล้วก็ไปหามาใหม่พี่น้อง เบิดแล้วก็ไปหามาจ้ะ อืม พอแนวนึ่งพอแนวอ่อยอยู่นำกันนี่ล่ะ อืม ไม้น้อยน้อยมันก็ถ้าอ่อย ไม้ใหญ่ใหญ่ถ้ายัดใส่ ใส่ก้นเตาพี่น้องเอ้ย อืม ดีดี อืม ไม้กฐิน ลุกดีดีพี่น้อง อืม อืม ได้แล้วก็สอบหนึ่งแล้ว อืม ได้กระสอบหนึ่งแล้วนะคะ อืม ได้กระสอบหนึ่งแล้ว จะได้กี่ดอกสองสอบ อืม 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 พี่น้องดู
สุดหน่อย
อืมเฮ็ดดีเนาะตัดพอดีพอดีพี่น้อง ตัดพอดีดีล้มกระสอบ พอดีกับยัดเข้าก้นเตาพี่น้องอืมพอดีกับยัดเข้าก้นเตาจ้ะบ่เฮ็ดยาวเฮ็ดพอดีดีอืมเรียนได้ซ้ายไว้พู้นแหล้วยี่สิบสิบกว่าสอบพู้นแหล้วเรียนไว้หั้นอันหนึ่งเนาะอืมได้ข้าวได้น้ำใหม่แล้วข้าวใหม่แล้วก็ยังฟืนตั่วเออซั้นได้ข้าวแล้วบ่มีฟืนมีหลัวก็เป็นไปบ่ได้พี่น้องก็ต้องได้หาจ้ะต้องได้หามาคือเก่านี่โลใหญ่มัน ตัดไว้นั่นไว้พี่น้อง
อีกสามอยู่ต้น
ได้สามปุ๋ยพู้นติอืมจั่งซี้ล่ะถ่านก็ถ้าย่างเดะพี่น้องบ่ได้นึ่งอืมถ่านไว้ท่าปิ้งท่าย่างปิ้งปูปิ้งปลาจ้ะไม้อันนี้ก็สอดใส่เตายามนึ่งข้าวเฮ็ดไม้อ่อยไฟนำพี่น้องเฮ็ดไม้อ่อยไฟนำจ้ะอืมอยู่นำกันครบชุดอืมเก็บใส่ตาเก็บใส่อืมดีดีพี่น้องรุ่นก็ไปแก่มาบั่นอีกตั่วไปแก่มาบั่นไว้ซะอีกจักหน่อยหน้าฝนก็หาลำบากหน้าฝนก็หาลำบากเนาะอืมถ้ามันแล้งไว้กินโดนโดนไว้กินโดนโดนพี่น้องจ้ะซี้ล่ะอืมแล้วมาอยู่ภาคอีสานเป็นจั่งซี้ล่ะมาอยู่บ้านนอกบ้านนาหากินฟืนกินหลัว <laughs> บ่คือในเมืองเดะพี่น้องในเมืองใช้แต่แก๊สอืม <laughs> ใช้แต่แก๊สอยู่นี่บ่ได้ใช้แก๊สปานนั้นดอกแก๊สถ้าอุ่นถ้าเฮ็ดอุ่นอาหารน้อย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 ที่ฟดง่ายง่ายมันจั่งค่อยได้หลายเดือนส่วนมากเราจะเอาฟืนนี่ล่ะพี่น้องเอาฟืนจ้ะหน้าหนาวเราก็นำดังไฟไปนำผิงไฟไปนำโอ๊ยจักแม่นถูกบรรยากาศคักพี่น้องเอ๊ยจ้ะถูกบรรยากาศคักแน่เนาะค่ะเนาะอืมน่ะอือฮึอืม จั่งซี้ล่ะพี่น้อง บ้านนอกชาวนา วิถีชาวบ้าน วิถีชาวบ้านตัวแท้จริงพี่น้อง ต้องกินฟืน อืม อืม ได้สองถุงแล้วพี่น้อง สิได้สามถุงอยู่พะนะ อืม อืม
น้อย
น้อยก็เอาโลด แต่มันหลวม
บ่รวมเลย
อืม หลวม โดนใหญ่มันพี่น้อง โดนใหญ่ใหญ่ ผ่าโป๊ะให้พี่น้อง ผ่าโป๊ะ ผ่าโป๊ะ อืม เด้อพี่น้องมาดู อืม ตาดาวเก็บฟืน มื้อวานเลาเป็นผู้ตัด เอ้อ มื้อนี้เลาก็เป็นผู้เก็บ อือ บ่ได้บอกเลามาตัดไว้ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ อืม ตัดแล้วก็ต้องเก็บจ้ะ บ่ให้เมียยากนำดอก แนวจั่งซี้ ดีอยู่พี่น้องดีอยู่ อืม นั่นแหละ เอฟ ซี เอฟ ซี ดาวเดะนี่ เอฟ ซี พ่อดาว อืม เพิ่นเอาได้เก็บฟืนเข้าถุง อืม เอาไปเมี้ยนไปเก็บก็แม่นเลา เลื่อยแก่มาก็แม่นเลา คลิปนี้ก็เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อค่ะเด้อ โปรดกดไลก์กดแชร์ให้แม่สมปองให้เด้อค่ะเด้อ ช่องแม่สมปองพาเพลิน บ่มีสาระก็เบิ่งให้กันแหน่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ แค่นี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ